เขาก็เลยสรุปว่ามนุษย์นี่มาจากลิงพระเจ้านี่ไม่มีอยู่จริงหรอก
ตัวอย่างเดียวก็ยกไม่ได้
ใช่
320 ล้านเหมือนกันเดี้ยเลยกับแมงป่องปัจจุบันไม่วิวัฒนาการเลยแม้แต่น้อย
อาจารย์ชริฟเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแรกกลุ่มดาวินคนคนนี้ชื่อว่าชาลดาวิน
เป็นคนอังกฤษมั้ง
ใช่เป็นคนอังกฤษเป็นยิวด้วย คนนี้เป็นคนแทบจะเป็นคนแรกๆเลยนะอาจารย์ชริฟในตั้งแต่โลกเข้าสู่ยุคใหม่คือเขาเสนอว่าพระเจ้านี่ไม่มีอยู่จริงหรอกสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไม่ว่าจะเป็นม้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเองด้วยความบังเอิญมันเริ่มต้นมาจากการที่สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยไม่เคยมีชีวิตมาก่อนนะเช่นก้อนหินอย่างเงี้ยพอล้านปีผ่านไปก้อนหินมีธาตุนู่นธาตุนี้ไปผสม
เริ่มขยับ
เริ่มขยับเริ่มเป็นสิ่งมีชีวิตแบบหยาบๆแล้วพออีก50ล้านปีต่อมาก็ค่อยๆกลายเป็นกบเอาสมมติ
โอ้โห
อีก100 ล้านปีต่อมาจากกบหยาบๆก็กลายเป็นกบที่เริ่มมีระบบทำงานซับซ้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่พี่น้องดูพี่น้องบอกไอ้นี่มันน่าไม่น่าเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยนะเนี่ยน่าจะประสาทมากกว่า
คือทำไมเขาถึงอ้างอย่างนี้อาจารย์ชริฟคนคนนี้เขาเดินทางไปทั่วหลายเกาะ ทั้งในละตินอเมริกาในอะไรต่อมีอะไรเขาไปเอาซากสัตว์มาต่อกันไปต่อกันมาเขาเห็นลิงกับมนุษย์คล้ายกันนะเขาก็เลยบอกว่ามนุษย์นี่น่าจะเป็นลิงมาก่อน พอหลายล้านปีผ่านไปก็เปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์เขาก็เลยสรุปว่ามนุษย์นี่มาจากลิงพระเจ้าไม่มีหรอกเนี่ยเขาอ้างอย่างนี้
ดาร์วินเนี่ยนำเสนอทฤษฎี evolution
ภาษาไทยเรียกวิวัฒนาการ
วิวัฒนาการจากสิ่งไม่มีชีวิตกลับกลายมาเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีระบบที่ซับซ้อนซับซ้อนซับซ้อน
ที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพวาดตามความเชื่อคนพวกนี้เขาพยายามจะบอกว่าเนี่ย
นี่
เดิมเนี่ยมันเป็นลิงเนี่ยลิงเหมือนลิงตัวแรกค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนท่าเดินจากเดินหลังงอๆอย่างนั้นก็ค่อยๆขึ้นมาสุดท้ายหลายล้านปีก็เป็นมนุษย์ครับ
อันนี้เท็จนะครับ
เขาดูหนังเยอะไปอย่างเงี้ย
ดูหนังเยอะไป
เนี่ยเขาอ้างอย่างนี้ซึ่งมันถูกตอบโต้อาจารย์ชริฟทุกวันนี้ไม่มีใครเขาเชื่อกันเท่าไหร่นะ
คนยุโรปส่วนใหญ่
เขาไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อแล้วส่วนใหญ่
คือมันถูกตอบโต้อันเนื่องมาจากที่ว่าระบบในสิ่งมีชีวิตเนี่ยของมนุษย์ก็ดีของสัตว์ก็ดีเนี่ยมันซับซ้อนเกินกว่าจะอ้างว่ามันวิวัฒนาการด้วยความบังเอิญไปหมดเช่นพี่น้องเขาอุปมากันอย่างนี้อาจารย์ชริฟการที่เราจะบอกว่ามนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นเองค่อยๆพัฒนาอย่างนี้อย่างนี้นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าถ้าจะเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับว่ามันมีอิฐหินปูนทรายกองมั่วๆกันอยู่เนี่ย แล้วก็มีลมพัดอิฐหินปูนทรายพวกเนี้ยไปต่อเป็นเครื่องบินเจ็ต พี่น้องจินตนาการได้ไหมว่ามันจะบังเอิญขนาดนั้น หรือจินตนาการเหมือนพี่น้องไปเอาวัตถุดิบในการสร้างบ้านอิฐหินปูนทรายเนี่ยกองสักพันกองพี่น้องเอาระเบิดยัดทุกกองนะพี่น้องคิดว่ากี่กองที่หลังจากมันระเบิดขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นบ้านมันเป็นความบังเอิญมันไร้สาระในสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์เนี่ยมันจะมีโปรตีนอยู่ในตัว ซึ่งมันมีการทดลองผมทวนอีกครั้งหนึ่งมันมีการทดลอง
ครับ
ด้วยการเอาแบคทีเรียเพียงตัวเดียวนะมีโปรตีนอยู่ในตัวของมันมากถึง200ชนิดแล้วก็มีการคำนวณในหมู่นักวิทยาศาสตร์ว่า
ครับ
แบคทีเรียที่มีโปรตีน200ชนิดเนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นเองความเป็นไปได้ของตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็คือว่าเลข1และ0อยู่หลังเลข1เนี่ย 40,000 ตัวนะความเป็นไปได้ของตัวเลข
ซึ่งผมอธิบายไปแล้วว่าตามหลักคณิตศาสตร์ถ้า1ตามด้วย0 50ตัวเนี่ยเขาเรียก probability ความน่าจะเป็นนี่ศูนย์แล้ว
กับ เป็นไปไม่ได้แล้ว
ศูนย์แล้ว
เวอร์แล้วไอ้นี่คือการคำนวณโดยการเอาแบคทีเรียที่มีโปรตีนแค่200ชนิดนะพี่น้องแต่มนุษย์เนี่ยมีโปรตีนถึง 200,000 ชนิดก็ไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่ก็บวกกันเอาเองแล้วกัน
โอ้โห ไม่ต้องพูดแล้ว
คือหมายถึงว่าจักรวาลเนี่ยไม่มีเวลายาวนานพอที่จะให้พวกคุณวิวัฒนาการใช้เวลาหลายพันล้านปีขนาดนี้
ที่จะทำให้เกิดโปรตีน ไม่พอ
ไม่พอนี่ยังไม่ได้พูดถึงกรณีที่จะมีความเป็นไปไม่ได้ที่ไอ้นู่นจะเข้ามาแทรกแซงล้มเหลวกระบวนการไม่เดินมันไม่ใช่ไง
สเกิดเองได้ ขนาด ซึ่งไม่ใช่
อาจารย์ชริฟมันมีการทดสอบด้วยการพยายามจะ mutation คือผ่าเหล่า
อืม
คือกลุ่มดาร์วินนี่เขามีความเชื่อไงอย่างที่บอกคือสัตว์มันผ่าเหล่า
อืม
พูดง่ายๆเช่นลิงผ่าเป็นมนุษย์กลายร่างเป็นมนุษย์มันมีความพยายามจะทดสอบในหมู่นักวิทยาศาสตร์ด้วยการไปแปลง
อืม ครับ
DNA ไปแปลงนู่นนี่นั่นระบบภายในสัตว์ดูดิว่า
อืม
หลังจากแปลงแล้วเนี่ยสัตว์จะออกมาอย่างไรสุดท้ายสัตว์ก็พิการมีการทดลองจากหมู่นัก evolutionist นะครับ